สวัสดีค่ะ ในรายวิชาศิลปะการจัดตกแต่งอาหารนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการปัดหน้าซอสและการวาดลวดลายนะคะ บนจานอาหารด้วยซอส ซึ่งก่อนที่เราจะมาเรียนกัน เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ที่จะต้องใช้ในการปัดซอสจะมีอะไรบ้างนะคะ นักศึกษาลองดูนะ จะมีพวกขวดนะคะ ขวดบีบซอสลายต่างๆนะคะ มีทั้ง1หัว3หัวแล้วแต่กรณีถุงบีบซอสนะคะ ปากคีบ แปรงปาดซอส เหล็กแหลมนะคะ แล้วก็ หลอดนะคะสำหรับบีบตัวซอสนะคะ ซึ่งเป็นสลิงยานะคะ แล้วก็เป็นพวกกระชอน พวกช้อน สเปตูล่า อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะใช้สำหรับในการช่วยทำให้จานอาหารเรามีสีสันมากขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการทำลายเส้นนะคะบนซอสโดยใช้ถุงบีบซอสนะคะ ก็คือตัดให้มันเป็นรูเล็กๆนะคะ ตามที่เราต้องการเส้นที่1นะคะ ที่เราควรฝึกก็คือ เส้นตรง นะคะ ก็คือบีบไป แล้วก็ค่อยๆลากนะคะ ให้สม่ำเสมอ ทีนี้ถ้าซอสเย็นนะคะ ซอสเย็นก็จะมีปัญหานิดนึง ก็ฝึกไปเรื่อยๆ เส้นที่1นะคะ เส้นตรง ดูใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ ช่วงจังหวะที่เราใช้บีบซอสนะคะ เราก็ ลากเส้นออกไป นี่ก็เป็นแบบ freehand ไปเลยนะคะ เส้นที่2ก็คือ เส้นตั้งก็คือลากจากบนนะคะ ลงล่าง ก็บีบ อันนี้แบบใช้แบบถุงบีบนะคะ ถ้าเราต้องการให้เส้นใหญ่ เราก็จะบีบเส้นใหญ่ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นเส้นตั้งตรงนะคะ อันนี้ในส่วนที่เราฝึกมือลากไปเรื่อยๆนะคะ สวยไม่สวยเราก็ค่อยๆคุมน้ำหนักมือไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าซอสนะคะ ที่ปากเลอะก็ เช็ดนิดนึงด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ต่อไป เป็นเส้นหยักนะคะ เส้นหยัก ก็บีบเป็นเส้นแหลม หยักขึ้นหยักลงไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็ควบคุมน้ำหนักมือนิดนึง เส้นต่อไปนะคะ ก็เป็นเส้นโค้ง นะคะ เส้นโค้งอ่ะ เดี๋ยวเราลองทำตรงนี้นะคะ จะปึ๊บ โค้ง อันนี้เป็นโค้งแบบลายคลื่นนะคะ จะสังเกตว่าแตกต่างจาก ลายเส้นหยัก สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราควบคุมน้ำหนักมือ นะคะ ต่อไป เส้นที่ทำเป็น มีเส้นตั้ง เส้นแนวนอน เส้นหยัก เส้นโค้งแล้ว ต่อไปเรามาดู ลายจุดนะคะ ขออนุญาตหมุนมาทางนี้เนาะ นักเรียนจะได้เห็นชัด จุดก็มีตั้งแต่จุดใหญ่ เราก็บีบให้เยอะขึ้น ปึ๊บ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ จุดเล็กลองลงมา เล็กอีกนิดนึง เล็กไปเรื่อยๆ ในลักษณะแบบนี้ นะคะ ก็เราก็จะเห็นองศานะคะ แล้วก็ขนาด ซึ่งแตกต่างกัน โอเค อันนี้เส้นพื้นฐานนะคะ ที่ใช้แบบถุงบีบ ทีนี้เราจะมีเทคนิคผสม อีกนิดนึง ซึ่งต่อไปเลยนะคะ ก็คือจุดที่เป็นลายจุดนะคะ เราให้ใหญ่หน่อย ขยับออกมานะคะ ให้เล็กนิดนึง ขยับออกมากว้างอีกนิดนึง ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นความแตกต่าง ทีนี้เทคนิคผสมก็คือ การลากด้วยไม้ นะคะ ใช้ไม้แหลม เราเริ่มลากจากจุดตัวนี้แล้วก็ค่อยๆลากลากลากโค้ง นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค นักศึกษาพอเข้าใจนะคะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ ก็ลายต่อไปนะคะ ในการทำลวดลายซอสบนจาน ที่จะเป็นเทคนิคเดียวกันกับใช้ถุงบีบ ก็คือใช้ขวดบีบนะคะ ขวดบีบของเราเนี่ยก็จะมีหลายไซส์นะคะ มีหลายขนาด เช่น ขวดบีบหัวเดียว หรือขวดบีบแบบ 3-4 รูนะคะ 3-4 หัว ซึ่งขึ้นอยู่กับเราจะใช้แบบไหน ก็มาดูวิธีการนะคะ อันนี้เราก็จะใช้หลักการเดียวกันเลย ก็คือบีบลงไปนะคะ ในจาน อันนี้เราทำเป็น จุดใหญ่เป็นลายจุดเหมือนกันนะคะก็เว้นช่อง มาเหมือนกันนะคะเว้นช่อง แล้วก็มีขนาดเล็ก กลางใหญ่ ตามของเราแต่ถ้าเป็นขวดบีบเนี่ยลักษณะลายนะคะหรือลักษณะของขวดหรือปากบีบเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้ก็ทำเป็นลายใหญ่นะคะ แบบเดียวกันนะคะก็คือใช้ ปลายแหลมลาก ลักษณะการลากก็เหมือนกันนะคะใช้เหล็กกรีดปลายก็ จะให้เขาต่อลายเส้นไปเรื่อยๆจนสุดทาง ก็จะได้เป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เทคนิคต่อไปนะคะในการปาดซอสก็คือเทคนิคการใช้แปรงนะคะแปรงปาดซอสที่เราจะใช้โดยทั่วไปก็คือเราต้องการที่จะให้ลายของจานนะคะส่วนใหญ่จานที่เราจะปาดก็จะเป็นพวกซอสประเภท ซอสช็อกโกแลตหรือไม่ก็พวกจานหวานนะคะวิธีการก็คือเอาแปรงปาดซอสจุ่มไปที่ซอสวันนี้นะคะซอสตัวอย่างของเราเราจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนวิธีการปาดก็คือจุ่มแปรงไปที่ซอสนะคะลาก จากปลายข้างหนึ่งของจานนะคะ ตีมายาวมาเรื่อยๆมันก็จะเกิดลวดลายนะคะ ก็เกิดลวดลายตามธรรมชาติถ้าเราต้องการให้เสมอกันนะคะเราก็ซ้ำ แปรงลงไปอีกทีหนึ่งในลักษณะนี้ก็จะเกิดลวดลาย สามารถทำได้หลายเส้นให้บางๆนะคะ หนึ่ง ลักษณะแบบนี้แล้วก็ ลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือแบบเส้นตรงธรรมดานะคะต่อไปเราลองดูใช้แปรงแบบที่เราทำเส้นหยักนะคะก็คือจุ่มซอสนะคะจุ่มแปรงไปที่ซอสจากนั้นนะคะก็วางอยู่บนจาน แล้วก็ทำให้มันมีผิวสัมผัสด้วยวิธีการนะคะขยับมือไปแบบนี้เรื่อยๆก็พลิกกลับนะคะก็เป็นลักษณะ แล้วเราก็เติมพวกอาหารนะคะที่เราจะจัดลงไปอันนี้ก็เป็นการ ระบายลวดลายในหน้าซอสโอเคนะคะโดยการใช้ แปรงปาดซอสในวิธีต่างๆค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะก็คือเทคนิคการปาดซอสด้วยช้อนนะคะวิธีการก็คือนำซอสที่เราจะปาดใส่ถ้วยนะคะ ก็คนดูความหนืดของซอสก่อนแล้วก็ใช้ช้อนที่เราใช้ปาดนะคะก็จะเป็นช้อนทานอาหารปกติทั่วๆไป ก็ตัก ซอสขึ้นมาตามที่เราต้องการนะคะ กะปริมาณ แล้วก็ ใส่ลงไปนะคะ ในจานแล้ว เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ปลายช้อนนะคะข้อสำคัญก็คือ ต้องให้ช้อนสะอาดนิดนึง ตั้งช้อนไปตรงกึ่งกลางของซอสแล้วลากนะคะลงไปเลยให้เป็นลักษณะ ตัวลูกออสนะคะเรียกง่ายๆในลักษณะนี้ เล็กใหญ่ของตัวปาดซอสขึ้นอยู่กับเรานะคะอ่ะดูต่อไป ทำอีกอันนึงนะคะคราวนี้อาจารย์จะเปลี่ยนเป็นสีขาวซึ่งซอสเป็นน้ำสลัดนะคะน้ำสลัดที่เราผสมวันนี้ เส้นต่อไปเราจะใช้ช้อนกาแฟ นะคะเป็นตัวปาด ก็ เทลงไปเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ ถ้าไม่พอเราก็ให้ใหญ่ขึ้นนะคะจากนั้น ลองดูนะคะสมมุติ ถ้าเราลองเช็ดช้อนดูนะคะลักษณะ เช็ดให้ช้อนสะอาดแล้วเรากดปลายช้อนลงไปลึกๆแล้วก็โค้ง นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ทีนี้ในกรณีที่เราจะใช้ช้อนนะคะในการหยดซอสนะคะลงบนจานเหมือนกัน ขอหมุนอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้มองเห็นความแตกต่าง อาจารย์จะใช้วิธีใช้ช้อนตักซอสนะคะทำให้เป็นรูปหยด ก็1หยด ก็หยดมาเรื่อยๆนะคะ เล็กใหญ่ เว้นระยะนะคะ ก็ มาเรื่อยๆอันนี้ก็โค้งไปตามมุมจานอันนี้เราก็สามารถใช้เทคนิค หยดซอสโดยใช้ช้อนได้นะคะเพื่อทำให้เกิดลายจุด นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการกรีด นะคะ ถ้าเราไม่ใช้ปลายแหลมเราใช้ด้ามโทษปลายของช้อนตัวนี้นะคะตั้ง แล้วก็ลากไปเรื่อยๆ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 ลักษณะแบบนี้ ถ้าเราเว้นระยะห่างไว้เยอะ เราก็จะเห็นช่วงเส้นได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะแล้วก็ความเหลวของซอส อันนี้ก็คือวิธีการใช้ช้อน ส่วนซ้ายหรือขวานะคะ ของตัวซอสที่เราจะทำนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางตัวซอสหมุนไปทางด้านไหน อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ ก็คือหลักการเดียวกัน เท ซอสลงแล้วก็ปาดไป โอเคนะคะ ค่ะ ก็มาดูลายต่อไปนะคะ เทคนิควิธีการอันนี้ก็คือเทคนิควิธีการบีบซอสนะคะ แล้วเราก็จะเทซอสลงมาตามฟอร์มตามรูปร่าง วิธีการก็คือนะคะ ใช้ถุงบีบน้ำซอสนะคะ ให้สม่ำเสมอ นะคะ เป็นเส้นยาวนิดนึงนะคะ ข้างจาน เข้าไป และจากนั้นนะคะ เราก็ จับจานนะคะ เทซอสลงมา มันก็จะไหลตามฟอร์มนะคะ ซึ่ง ซอสก็จะไหลมาเป็น สายนะคะ ลงอยู่บนจาน ซึ่งเป็นฟอร์มที่เราต้องการ นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการสีอื่นผสมนะคะ ก็เทคนิคเดียวกันจากตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สีนะคะ สีซอสสีอื่น แต้มลงไป ให้เป็นลายจุดเพื่อให้เกิด texture นะคะ นิดหนึ่ง อันนี้เราใช้ลายจุดเป็นพื้นฐาน นะคะ จุดเล็กจุดใหญ่ นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ ผู้ออกแบบและผู้ดีไซน์นะคะ อันนี้ก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดผิวสัมผัส นี่ นะคะ ขึ้น ลง เล็กน้อย อันนี้อีก เติมอีกสักจุดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันขัดตามากนะคะ เล็กน้อย ตรงนี้เพิ่มจุดนิดนึง ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ พอเราเพิ่มจุดเข้าไปเราจะเห็นได้ว่า ชิ้นงานของเราก็จะสวยเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการสองสีนะคะ แต่เนื่องจากเราทำจุดไปแล้ว ถ้าเราเท มันก็จะ มีผลนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองดูว่าอาจารย์ลองใช้ อีกหนึ่งสีในการเท นะคะ อาจารย์ลองให้ดูนะคะว่า อันนี้อีก ซอสอีกหนึ่งสีนะคะที่เราบีบไป ถ้ามันมีความเหลวมากพอเราเท นะคะ มันก็จะไหลแต่เนื่องจากอันนี้มันเป็นซอสที่นะคะมีความหนืดข้นนะคะมันก็จะไหลไปตามฟอร์มของมันแต่ถามว่า เราเอาไปใช้ได้ไหมใช้ได้ก็คือใช้ผสมกันแบบสองสี โดยที่ เราต้องให้มันมีความหนืดนะคะของตัวซอสที่มันใกล้เคียงกัน แล้วเราจะเติมอะไรลงไป นะคะในจานนั้นขึ้นอยู่กับ การดีไซน์และการออกแบบนะคะ โอเคอันนี้ก็ให้เป็นหลักคร่าวๆนะคะสำหรับผู้ที่จะนำวิธีการปาดซอสในวิธีต่างๆซึ่งเป็นวิธีเบสิกนำไปใช้นะคะในการจัดจานอาหารในหน่วยต่อๆไปโอเคนะคะลองฝึกดูค่ะ